ขาวตาเหลืองๆนะครับวิ่งไปมาเบคก้าเนี่ยก็คิดแหละครับว่าตาน่าจะแก่แล้วก็เลยป่วยเป็นโรคทางจิตเภททั้งสองคนเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนคุยกันด้านล่างนะครับพอมองลงไปเนี่ยก็เห็นว่าสเตซี่ครับมาหาตากับยายแต่ก็ไม่พอใจอะไรสักอย่างอะนะตาก็เลยชวนเธอไปที่หลังบ้านครับทั้งเบคก้าและไทเลอร์เนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยในบ้านหลังนี้เป็นอย่างมากแล้วนะทั้งสองคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจวิดีโอคอลไปหาแม่ครับจริงๆแล้วเนี่ยที่กล้องโน้ตบุ๊กมันกลับมาใช้งานได้นะครับเพราะว่าเบคก้าเธอไปเช็ดมาแล้วนะฮะทั้งสองคนเนี่ยพอโทรหาแม่ติดก็เลยรีบฟ้องแม่นะครับว่าตากับยายเนี่ยมีอาการผิดปกติซึ่งพวกเราเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆแม่ต้องมารับพวกเราในคืนนี้เลยนะแม่เนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับว่าทำไมลูกๆเนี่ยถึงได้กลัวตายายขนาดนี้ไทเลอร์ก็เลยเอากล้องไปถ่ายตายายที่ยืนอยู่หลังบ้านให้แม่ดูนะครับพอแม่ได้เห็นตายายเนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลยครับแล้วก็บอกกับลูกๆว่าไทเลอร์เบคก้าลูกตั้งใจฟังแม่ดีๆนะ
ทำไมปิดประตูต่อ ตั้งกล้องยายเห็น ถือมีดอยู่หน้าประตูห้องจะฆ่า แต่ดีนะล็อกประตูก่อน
นั่นไม่ใช่คุณตาคุณยายของลูก
ทั้งสองคนเนี่ยนิ่งไปพักหนึ่งเลยนะครับในตอนนี้ แม่เนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับว่าทำไมลูกๆเนี่ยถึงได้กลัวตายายขนาดนี้ไทเลอร์ก็เลยเอากล้องไปถ่ายตายายที่ยืนอยู่หลังบ้านให้แม่ดูนะครับพอแม่ได้เห็นตายายเนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลยครับแล้วก็บอกกับลูกๆว่าไทเลอร์เบคก้าลูกตั้งใจฟังแม่ดีๆนะ
นั่นไม่ใช่คุณตาคุณยายของลูก
ทั้งสองคนเนี่ยนิ่งไปพักหนึ่งเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยแม่ก็พยายามจะโทรแจ้งตำรวจนะครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่รับสายเลยนะแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะออกมารับลูกๆในคืนนี้เลยนะครับแล้วก็ได้สั่งให้ทั้งสองคนเนี่ยรีบหนีออกมาจากที่บ้านนี้ให้เร็วที่สุดแต่ก็ไม่ทันจะได้หนีครับตาเนี่ยก็เข้ามาในบ้านแล้วก็บอกกับเด็กๆว่ามาเล่นเกมกระดานกันเถอะนั่นก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยยังไม่สามารถหนีออกจากบ้านได้ในตอนนี้นะครับพอฟ้าเริ่มมืดเบคก้าเนี่ยก็พยายามทำตัวตามปกตินะครับช่วยยายล้างจานนู่นนี่นั่นแล้วอยู่ดีๆเนี่ยยายก็สั่งให้เบคก้าเข้าไปเช็ดทำความสะอาดในเตาอบอีกแล้วครับแต่ว่าต้องเข้าไปทั้งตัวเลยนะจากนั้นยายเนี่ยก็ปิดเตาอบขังเลยครับแต่ก็ยอมเปิดให้ออกมานะพอฟ้าเริ่มมืดเนี่ยอาการ
ไม่ได้คุณตาคุณยาย
sundown มันก็เริ่มออกฤทธิ์และทั้งสองคนเนี่ยก็จะทำเนียนออกไปถ่ายคลิปนอกบ้านนะครับพอเปิดประตูออกไปดูเนี่ยก็เห็นว่าสเตซี่เนี่ยถูกแขวนคออยู่ที่ต้นไม้หลังบ้าน ทั้งสี่คนเนี่ยก็มานั่งเล่นเกมกระดานกันแบบสนุกสนานหรอวะเบคก้าเนี่ยก็โกหกนะครับว่ากล้องเนี่ยแบตใกล้จะหมดเดี๋ยวหนูไปชาร์จแบตก่อนนะแล้วก็ทิ้งให้ไทเลอร์เนี่ยนั่งเล่นเกมไปก่อนในระหว่างที่ไทเลอร์กำลังนั่งเล่นเนี่ยมันก็ดึกขึ้นเรื่อยๆนะครับยายเนี่ยก็เริ่มอาการหนักขึ้น ยายนี่แบบขึ้นไปยืนค้างเลยครับตาเนี่ยก็เลยบอกว่าให้ไทเลอร์นั่งรอที่นี่ก่อนเดี๋ยวตาเนี่ยจะพายายขึ้นไปนอนบนห้องตัดภาพมาที่เบคก้าครับตอนนี้เนี่ยเธอตัดสินใจแอบลงมาในห้องใต้ดินนะฮะ จากนั้นก็พบค้อนที่เปื้อนเลือดและในที่สุดครับเบคก้าก็ได้เจอกับตายายที่แท้จริงสักทีแต่ทว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยกลายเป็นศพนอนเปื่อยอยู่ในกองเสื้อผ้าไปแล้วแล้วตาแก่โรคจิตเนี่ยก็รู้ตัวแล้วนะครับว่าเบคก้าเนี่ยลงมาข้างล่างนะเขาก็เลยตามลงมาครับแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับว่าตายายที่แท้จริงเนี่ยเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับผู้ป่วยโรคจิตครับ แล้วตากับยายที่แท้จริงเนี่ยก็เล่าให้ผู้ป่วยโรคจิตฟังนะครับว่าหลานชายกับหลานสาวเนี่ยกำลังจะมาเยี่ยมที่บ้านไอ้คนโรคจิตสองคนนี้เนี่ยมันก็เลยฆ่าตากับยายตัวจริงทิ้งครับแล้วก็สวมรอยแทนเพราะว่าคนโรคจิตสองคนนี้เนี่ยอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นบ้างตาแก่โรคจิตเนี่ยยังได้บอกอีกนะครับว่ายายแก่โรคจิตเนี่ยมันจับตัวลูกของตัวเองยัดใส่กระเป๋าแล้วเอาไปทิ้งลงบ่อน้ำและพวกแกทั้งสองคนจะต้องตามลูกของเราไปด้วย ตาแก่มันก็ลากเบกก้าขึ้นมาข้างบนครับ แล้วก็เผยให้เห็นว่าไทเลอร์เนี่ยลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้ว จากนั้นมันก็พาเบกก้าขึ้นมาขังเอาไว้ในห้องเดียวกันกับยายแก่โรคจิตนะครับ เบกก้าเนี่ยต้องรับมือกับสถานการณ์ที่โคตรจะกดดันถึงขีดสุด เพราะว่ายายแก่โรคจิตเนี่ยอยู่ในอาการ sundown แล้วนะครับ เธอเนี่ยก็ยืนหลับตาอยู่ตรงหน้ากระจกนะฮะ เมื่อลืมตาดูเนี่ยยายแก่มันก็คลั่งครับ จับเธอเอาหัวโขกกับกระจกจนแตก ในจังหวะนั้นเองเบกก้าเนี่ยก็คว้าเศษกระจกแหลมมาด้วยนะฮะแล้วพอยายแก่เนี่ยกำลังจะฆ่าเบกก้าครับ
เกมไม่ชอบกระจกไม่ชอบดูหน้าตัวเองไม่ใช่หรอ
เธอก็เลยเอาเศษกระจกเนี่ยแทงยายแก่รัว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 จนตายคาที่ ตัดภาพกลับมาที่ ถูกซ่อนเอาไว้ในห้องใต้ดิน แล้วก็พบเสื้อผ้าของผู้ป่วย โรงพยาบาลประสาท จากนั้นก็พบค้อนที่เปื้อนเลือดและ เอาแล้วนะครับ เธอเนี่ยก็ ปก มันก็เลยเอาแพมเพิร์สที่เลอะขี้เนี่ยโปะเข้าไปในหน้าไทเลอร์นะครับ จากนั้นเบคก้าที่หนีออกมาจากห้องนั้นได้เนี่ยก็เลยเข้ามากอดรัดฟัดเหวี่ยงกับตาแก่นะครับ
อันนี้ไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะ
แล้วไทเลอร์ที่โกรธแค้นมากๆเนี่ยก็เลยสติหลุด แล้วก็วิ่งไปกระแทกลุงจนร่วงลงไปนอน จากนั้นก็ประตูตู้เย็นเนี่ยฟาดเข้าที่หัวตาแก่โรคจิต ไทเลอร์นี่แบบสติหลุดขั้นสูงสุดเลยนะครับ เบคก้าเลยต้องเข้ามากอดแล้วก็ห้ามปรามเอาไว้ เมื่อทั้งสองคนได้สติก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้น และตำรวจเนี่ยก็มาในตอนจบแบบละครไทยพร้อมกับแม่ และเด็กน้อยทั้งสองคนเนี่ยก็รอดชีวิตจากตายายโรคจิตได้แล้วนั่นเอง ในตอนท้ายเรื่องนะครับเบคก้าเนี่ยก็ตัดต่อคลิปสารคดีจนเสร็จนะ แล้วก็ให้อภัยพ่อของตัวเองที่เคยทอดทิ้งลูกและเมียไปครับ โดยการใส่ footage ที่พ่อเนี่ยเล่นกับเธอตอนสมัยเด็กๆเข้าไปด้วยนะครับ และหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้
ใครไม่กลัวผีนี่ดูได้เลยอ่ะ